คุณผู้ชมคะ อันนี้ไม่ได้ไม่ไม่สบายแต่อย่างใดนะคะ <laughs> ถือว่าจะสระผมพี่กอฟ
ฮะ
เอ้ยหนูอยากจะสระผมพี่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคิดว่า เอ้ย จะไปร้านแบบ ไปร้านสระผมอย่างเงี้ยแต่ก่อน
เหตุปัจจัยในการสระผมมันมีเหตุปัจจัยอะไรมั่งอะ
เออ ก็ผมเหม็น
อ่ะทั่วไป
ผมสกปรก
อยากสวย
อยากสวยอยากตัดผมตัดก่อนตัดผมจะต้องสระผม
ลองแชมพู
ลองแชมพู ลองลองผลิตภัณฑ์หลายๆอย่าง
อืม
อยากทำสีผม
อืม
ก็ได้หมดนะพี่โก
อืม
เออปัจจัยในการสระผมแต่ทำไมไม่สระบ้านล่ะทำไมไม่สระที่บ้านแล้วไป
ปัจจัยในการสระผม เออประเทศไทยเป็นประเทศที่แรงงานถูก
อืม
เวลาสระผมปั๊บเนี่ยก็ใช้เงินน้อย
อ๋อเหรอ
ถ้าเป็นที่ต่างประเทศการไปสระผมที่ต่างประเทศก็จะแพงส่วนใหญ่เขาก็จะสระเองที่บ้าน
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าไปร้านทำผมของฝรั่งของเมืองนอกอย่างนี้คือแพงเลย
อืม อืม แพงเลยเขาไม่สนแล้วเขา
ไม่ได้ถูกๆแบบบ้านเรานะ
appointment เขาต้องวางนัดหมาย
อ๋อเหรอ
อืม อืม
หมายถึงว่าจะเดินเข้าไปหนึ่งคนเนี่ยคุณจะต้องบอกก่อนว่าคุณนัดไว้หรือเปล่า
อืม ใช่
เหรออ๋อ
แล้วก็มี deposit ด้วยมี มีวางมัดจำด้วยแล้วถ้าเราไม่ไปมัดจำครึ่งหนึ่งก็โดนเขายึดหรือหมดเลยแล้วแต่ตกลง
หมายถึงที่ร้านพี่โกก็ทำอย่างนี้ใช่ไหม
ที่ร้านที่โกเซนเลตโดนปรับร้อยหนึ่ง
เอาไว้จริงเหรอ
แค่แค่ผิดผิดเวลาก็โดนปรับแล้วร้อยหนึ่ง
อ่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีร้านของเราแล้วจะให้พี่โกสอนในการสระผมสักนิดหนึ่ง
อ่า อืม อืมก็จะขอพูดกับท่านผู้ชมแยกออกเป็นสองประเด็นนะประเด็นแรกก็คือเอ่อสระผมเนื่องจากเหตุการณ์ปกติ
ค่ะ อืมอืม
อืม
นะเหตุการณ์ปกติ
แล้วก็ ประเด็นที่สองก็คือสระผมเนื่องจากไม่ปกติสระผมไม่ปกติก็คือเนื่องจากเอ่อไปให้ช่างทำผมทำ
อืม
ไอ้ที่ไม่ปกติก็คือว่าต้องใช้แชมพูเฉพาะสี
อืม
ใช้แชมพูก่อนดัดใช้แชมพูดัดใช้แชมพูเหยียดผม
อืม
ใช้แชมพูนั่นแชมพูนี่แชมพูนู่นแชมพูฆ่าสีเหลือง
โอ้ยเยอะไปไหม
อ่ะตรงนั้นก็คือไม่เกี่ยวนี่จะบอกให้นะสมัยก่อนน่ะเวลาสระผมเนี่ยผมยิ่งถูกแยกออกเป็นห้าประเภทนะแชมพูก็มีอีปอนโอไบโอปอนนีโอปอนเวลาซิดเวลาซานเฉพาะแชมพูอย่างเดียวเนี่ยนะมีตั้งสี่ห้าตัว
ค่ะ โอ้โหเยอะมาก
สำหรับขจัดความมันที่หนังโคนสำหรับผมธรรมชาติสำหรับผมเส้นใหญ่สำหรับผมเส้นเล็กสำหรับผมขาดการบำรุง
ไม่อย่างนี้ช่างทำผมก็ต้องรู้สิว่าผมลูกค้าเป็นยังไง
ก็ นี่เมื่อยี่สิบปีที่แล้วก็ใช้แยกกันอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว
แต่สมัยนี้ก็ไม่ได้แยกนี่
ไม่ได้แยกเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้เอาแบบง่ายๆพอซื้อเครื่องซักผ้ามาเครื่องหนึ่งถ้าแบบกดทีเดียวแล้วเอาแต่ถ้ากดแบบสองทีแล้วต้องมาเปลี่ยนไม่เอาคือต้องเป็น
อืม
one touch หมด
อ๋อคือครั้งเดียวจบ
ใช่สังเกตไหมอิเล็กทรอนิกส์เมื่อก่อนต้องกดไอ้นี้แล้วไปไอ้นั่นแล้วกดไอ้นั่นแล้วไปไอ้นี่เดี๋ยวนี้อิเล็กทรอนิกส์เป็นไง
อืม ใช่ค่ะใช่ ก็กดทีเดียวแล้วได้เลย
ใช่
แค่ตั้งไปตั้งค่าก่อนตอนแรก
ถูกต้อง นี่แหละคือคนปัจจุบันเมื่อก่อนฝานมครกเคยเป็นหลายๆฝาเดี๋ยวนี้กลายเป็นฝาหม้ออันเดียว
อืม ก็แบบครอบเลย
เมื่อก่อนนมครกเคยเป็นดินเผาเดี๋ยวนี้กลายเป็นเหล็ก
อืม
เพราะฉะนั้นความหยาบความละเอียดอ่อนอะไรก็แล้วแต่มันถูกแยกกันไปโดยสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นมันจะรวบรัดตัดตอนเหลือเป็นวันทัชหมด
อืมแต่ตอนเนี้ยหนูคันแล้วอะ
ตรงไหน
หนูคันหัว
หัวนะอ่ะ
อ้าหนูไม่ได้คันที่อื่น
โอเค เอ่อก็ช่างสระผมก็หนึ่งน้ำที่สระนะฮะก็เอ่อต้องมีความแรงปรับได้
น้ำมีความแรงปรับได้
อ่าคือปรับเป็นแรงได้ไม่แรงได้
อืม
แล้วก็ส่วนที่สระผมก็เลือกถ้าสมมุติเราจะไปทำเทคนิคเราก็ไม่เกาหมายถึงไปโกกไปดัดไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่ได้ทำเทคนิคเราก็เกาได้เกาก็มีสองแบบเกาแบบใช้อุ้งนิ้วเกากับอาเกาแบบใช้กรงเล็บเกา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ หมายถึงแควกแควกอย่างนี้เลย
ถูกต้องเอาละ
เออโอเคจะเราจะจะกงเล็บหรืออุ้ม
อืม แล้วแต่ก็แล้วแต่ลูกค้าออเดอร์
น่ากลัวจริงเลยอะไรนี่ไปไหนนี่
อะไรไอ้นี่คือไอ้อะไร
เอ๊ะไอ้เนี่ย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 ผ้าผ้าวางคอเพนเออนะฮะ
ผ้าวางคอไปไหน ผ้าวางคอไปไหน ไม่เป็นไรผ้าวางคอไม่มีเราก็แก้สถานการณ์ไปก่อนก็คือไม่ต้องมีที่วางเราก็ใช้ทิศทางของน้ำไว้อืม
โอ้ย นี่
อืม
ชะนีก็มีแบบว่านะเย็นบ้างอะไรบ้าง
นี่เธอมีผัวใหม่เธอจะเชิญฉันไปงานไหม
อะไรนะคะ
เธอมีผัวใหม่
ว้าย
หมายความว่าแฟนคนที่แต่ง
งานอะไรคะ แชร์ยิต
หลังจากที่ลงน้ำแล้วนะคะ
ค่ะ
น้ำเนี่ยก็ทั่วหัวแล้วเนี่ยแล้วเราก็ลงแชมพูอีกแบบหนึ่งก็คือเอาแชมพูมาผสมน้ำก่อนมันจะได้ไหลเข้าไปในผมง่ายมันมีสองแบบนะฮะแบบหนึ่งสระตรงนี้นะฮะอีกแบบหนึ่งสระตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมแบบนี้นะฮะแบบฝรั่งสระตรงนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
แต่แต่แบบนี้แบบนี้คือแบบฝรั่งนะแบบนี้คือแบบฝรั่งนะสระอย่างเงี้ยแล้วก็บีบแชมพูอย่างนี้
โอ้สบาย อืม
อ่าอีกแบบหนึ่งคือเป็นแบบไทยแบบไทยก็คือสระแบบนี้คราวนี้จะให้ดูแบบไทยก่อนนะฮะเวลาเราลงน้ำเนี่ยเทคนิคง่ายๆก็คือว่าเราจะให้น้ำเนี่ยนะมี flexible ที่ที่ข้างหน้าผากแบบนี้เห็นทิศทางของน้ำไหมฮะเนี่ยทิศทางของน้ำอยู่ตรงนี้แล้วทิศทางของน้ำก็อยู่ตรงนี้แล้วทิศทางของน้ำก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมคะการทำงานเนี่ยต้อง comfortable คือให้ดูสบายเห็นไหมฮะเนี่ยแล้วก็โน้มผมเขาโน้มคอเขาด้วยมือที่เบาๆแล้วตรงนี้ก็คือผมที่ท้ายทอยเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยแล้วน้ำเนี่ยต้องหันมาข้างหลังอย่างนี้เห็นนะคะหลังจากนั้นก็ทำอีกข้างหนึ่งให้เหมือนเดิมเปลี่ยนมือนะคะพอทำเสร็จปั๊บเราก็ปั๊มแชมพูออกมานะแล้วก็แต้มแชมพูลงข้างบนลงข้างๆลงข้างๆแล้วก็ลงข้างล่างคราวนี้ก็ลงมือเก่านี่นะฮะแบบเก่าท่านผู้ชมดูนะฮะสองข้างเหมือนแมวเลยนะฮะ
โอ้สบายมากเลยค่ะ
เหมือนแมวเลยนะฮะและที่สำคัญที่สุดเวลาทำเนี่ยต้อง comfortable
อืม
เอาละฮะเริ่มเร็วแล้วนะฮะ
ดิฉันว่าผู้หญิงที่ชอบไปร้านทำผมเนี่ยเขาจะช่องชอบตรงที่สระผมนี่แหละ
ด้วย
เพราะว่ามันสบายมันรีแลกซ์
แต่ถ้าสระเสร็จแล้วตัดออกมาไม่สวยล่ะตบ
ก็ก็ตบสิคะคุณ
เอาละฮะเนี่ยนะฮะ
อืม
เนี่ยก็ท่านผู้ชมก็เห็นสระแล้วแล้วเดี๋ยวเที่ยวหน้าก็จะเห็นผมวรรณสาแล้วเพราะเราเคยทำให้ดูหลายเที่ยวแล้ว
อ่า ใช่แล้ว
ตอนนี้ก็เป็น continue ก็คือตัดเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวพอหลังจากจบละครแล้วนะคะเดือนหน้าเนี่ยจะได้เห็นผมทรงใหม่ของสาระนะคะ
อืม อ่า แล้วก็เวลานวดนะฮะก็ไม่ไม่เอาเล็บออกมาเกี่ยวข้องก็ใช้นิ้วนวดเนี่ยค่ะ
อ่า
เนี่ยอย่างนี้นวด
นะคะ
นวด
อันนี้ดิฉันเห็นใครวนๆวนๆอย่างนี้ละ
นะ
<laughs> บอกวันนี้แหมรายการของเรานะคะ
อ่า
ก็เวลานะคะ จริงๆเยอะแหละ แต่ว่าเทคนิคของเราเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แต่ไว้คราวหน้า
ใช่
คราวหน้าเราจะมาสอนแบบละเอียดเลยในการสระผมนะคะแต่วันนี้
อืม อืม ได้แค่นี้
คราวหน้าขอตรงนี้ก่อนละกันอ่าวันนี้นะคะสำหรับใครที่ดูไม่ทันนะคะ
ได้แค่นี้อืม
สามารถดูได้นะคะ เป็นย้อนหลังนะที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช sharemeclub ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ ไปดูย้อนหลังได้เลยสำหรับพี่โกมีเบอร์ฝากให้ไว้ให้ด้วยใช่ไหมคะอ่าศูนย์แปดหนึ่ง
ใช่ค่ะ ก็ ศูนย์แปดหนึ่งแปดหนึ่งหกสี่สี่หกเก้าแล้วก็ใครก็แล้วแต่ที่จะเป็นนักเรียนพี่ต้องศึกษานักเรียนด้วยนะฮะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็มาเอ่อซอยผมก็เอาไว้สำหรับหากินอยู่ได้เป็นสิบยี่สิบปีมันมีทรงมาตรฐานก็มีทรงไม่มาตรฐาน
ค่ะ อ่า
อย่างไรก็ดีก็ขอให้เรียนสักสองปีแล้วค่อยมาติดต่อพี่โกนะฮะเรียนนักเรียนใหม่ๆคงเรียนกับพี่โกไม่ได้เพราะเทคนิคของพี่โกมันยากนิดหนึ่งให้ไปเรียนเบสิกก่อน
อ่านะ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็อย่าลืมนะคะ
จ้ะ
เปิดมาดูเราเลยนะคะ ที่ช่อง Share TV แห่งนี้นะคะ พุธพฤหัสเนาะอ่าเจอเราอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะ
จ้ะ จ้ะกลับมาแล้ว ชลบุรีบิวตี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะแหมมีผลิตภัณฑ์ดีๆ
มีทุกสิ่งทุกอย่างถ้าอยู่เขตตะวันออกไม่ต้องเข้ามากรุงเทพนะคะ
ค่ะ
ซื้อที่ชลบุรีบิวตี้เลย
ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ หมดเวลาแล้วล่ะ ต้องลาไปก่อนแล้ว
จ้ะ
ขอสระผมนิดนึง
จ้ะ
แล้วก็ตัดผมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากๆเลยนะคะ
อ่า อืม
ที่ติดตามชมเรา
ค่ะ
ไว้โอกาสหน้าเราจะเอาสิ่งดีๆมาให้กับคุณผู้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จ้ะ อ่าสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย